อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมเพิ่งผ่านในรอบ สิบสี่ คนครับ ผมดีใจมาก ๆ เลยครับ และผมอยากจะขอบขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยครับ ทุกคนเลยครับ เออเหนื่อยมาก ๆ และก็ร้อนด้วยครับ
แล้วก็ร้องเพลงอะไรวันนี้
เอ่อวันนี้ฉันร้องเพลง Ticket to Your Heart และกลับบ้านหาเตอร์ครับ
งั้น พูดอะไรอีกไหม
เออไม่รู้ครับ ผมเหนื่อยมาก ๆ เลยครับ ผมไม่ได้กินเลยครับ
แล้วตอนนี้ชอนทำอะไรอยู่บ้างครับ เพราะว่าชอนไม่มาเล่น Facebook เลย
อ๋อครับ เพราะว่าผมต้องซ้อมเยอะครับ
อืม ซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมที่บ้านครับแต่ว่าแล้วก็ไป
หนักไหม
ก็หนักมาก ๆ เลยครับ ทุกวันเลยครับ
อ่า ตอนนี้ดึกแล้ว พูดว่าอะไรดี
ก็อยากให้ทุกคน good night ครับ และ sweet dream ครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย